สวัสดีครับวันนี้ อี พี เจ็ดครับ
อี พี เซเว่น
พี เซเว่นครับ
ครับ
ดู สีม่วง
ใช่
อู้แม่งเกออกแล้ว
ก็บอกเอาสีน้ำเงินก็ไม่เอาสีเหลืองก็ไม่เอา
ตอนตอนที่ไปบอกไปบอกเขาว่าไงถึงได้สีม่วงมา
หนูขอสีม่วงค่ะ
แน่นอน
ไม่เล่นเลยไม่เล่นเลยเออ
ชงให้ให้ให้กายมา
จัดไปพี่ โอ้ยอุ้ย สวัสดีครับพี่เต้ทำอะไรครับอะ
นะครับกำลังวอร์มยืดอยู่ครับ
มีสักมุกไหมพี่
นะ
ขอมุกหนึ่ง
เอามุกเหรอ
ใช่ <laughs> โอเคครับผม ไม่มีมุกนะฮะ
ไม่มี ขาดขาดขาดออกแล้ว
รู้อันนี้คือรู้ โอ้โหพุ่งจัด เอา โอ้โห โอ้ยเพิ่งล็อกข้อมือมาเมื่อกี้ โอ้โห อืม สวยจัด สวยครับนะ โอ้ย โอ้ สุดยอดจัด หลังได้ โอ้ย ขวาได้พี่ หลังเข้าพี่ หลังเข้า สวย สวยพี่อาจอยู่ปะ
สวย
โอ้ย หลังได้
ยิงได้ยิง
สวยจัด โอ้ โอ้เต้ โดนโทษด้วงแมวโทษแมว ไหวอยู่นะไหวไหวปะ พี่โฟกทีพี่ อู้ อู้ เชี่ย บอลไม่ดีพี่บอลไม่ดี <laughs> แมว ดวงทีเตะอะ ยิง ดวงยิงได้ อย่ามา แมวอีกที แมวมาอีกที นะ โอ้แมวโทษมา โดนมาที นะ พี่ พี่โฟกเดินเลยพี่ ดีเต้พี่บิ๊กเลยนะ แมว หนึ่งสองเตะ พี่โฟกมาอีกทีพี่พี่โฟก
เฮ้ยแต่กูใช้ Premiere Pro ไปนะ ตอนที่ว่าตัดอะไรกาลามาเตอร์อ่ะ ใช้อยู่แล้วก็ตอนหลังจากนั้นไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ทำคลิปแล้วแล้วก็ CapCut แม่งมาพอดีแล้วกูทำช่อง TikTok ไง แล้วไปเจอ CapCut CapCut ดีกว่าก็เลยใช้ง่ายกว่าแล้วมันมีแบบพวกไอ้พวกเอฟเฟกต์ครบเลยไม่ต้องไปหาโหลด ใส่ฟิลเตอร์ด้วยนะ
ใช่เหรอ
เนี่ยหน้าสดๆอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวดูนะเป็นเรื่องไม่ไม่มันมันนี่เดี๋ยวดูนะหน้าสดๆอย่างนี้นะเดี๋ยวผมใส่ฟิลเตอร์ให้ <laughs> เอาหน้าตรงนะใส่ฟิลเตอร์ให้
เฮีย
สามสองหนึ่งปุ๊บ
อายเขา
รอดูรอดูใส่ฟิลเตอร์ให้
อู้ พลิกไปพลิกไป มองมองมองก่อนมองก่อน มามา สวย เธอหลังเข้าหลังเข้า สวยสวย แข่งไว้แข่งไว้สวยเต้ย สวยเต้ย โอ้ สวยทำทันเลย กายเล่นกายครับพี่ กายให้เลย สวยมา สวย แมว สวยโอ้ สวย ไปเล่น สวยครับ น้อง โอ้ ปล่อย หา อย่าได้ครับ เฮ้ย ยิง สวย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  สวยแล้วสวยแล้ว ซ้ายเติมซ้ายเลย สวย นะอีกที จำซ้ายมา แมว แมว สวยเต้ยไป หลังเข้าค่ะหลังเข้าหลังเข้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาลงเนี่ย เอาลงเลยเดี๋ยวจะเอาลงแน่
สวัสดีครับ ฮะ โอ้เข้าคอโอ้โห
ลูกกระเดือกแตก
ถ่ายรูปถ่ายรูปนะครับ เขายิงแล้ว โอ้ย โอ้ยโทษโทษ เชี่ยโดนมือ โอ้ยโทษครับ เฮ้ย สวย ได้ ได้ ทีเดียว โอ้ย นิดเดียวนิดเดียว โอ้โหวันนี้เป๊ะเต้ย เต้ยเข้าไปอีกเต้ยเข้าไปอีก สวย ปับ สองสอง
หลังหลังหลังเข้าหน่อย
เฮ้ยที่ สวยเต้ยคนเดียวจี้ไป คนเดียวเต้ย โอ้ย โอ้ย เมื่อกี้หันอยู่ประตู เอาเล่นเอาเล่น
เพื่อน
เฮ้ย ถ่ายทันถ่ายทัน
สวยเพื่อนขอบคุณมาก ลองไปคลิปไปหน่อยช่องเทวินคุง
เออ ก็ฝากช่องเพื่อนผมด้วยนะครับ ช่อง เทวินคุงครับ เทวินคุง
อ๋อ
ฝากด้วยฝากด้วย
โอเคเมื่อกี้มุกแค่
เมื่อกี้มุก ลิ้นพันกันมั่วซั่วหมดแล้วก็
เดี๋ยวฝากฝากกดติดตามเลยด้วยดิ
ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็ให้เป็นเป็นกำลังใจให้เพื่อนผมด้วยนะครับ ก็
ครับผมกดไลค์กดแชร์ครับถ้าชอบคอมเมนต์มาได้นะทำคลิปเกี่ยวอะไรใช่ไหม
ใช่ ใช่
อันนี้คือหนึ่งบุคคลในตำนานนะที่อยู่ห้องไฟเบสนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องไว้บนหน้าเพื่อนผมนะ
ก็ช่อง TikTok ผมนะครับ
อะไรอ่ะไอ้เหี้ย
ก็ช่องในต็อกติกโอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่แท็กดิแท็กดิ ดูแท็กแท็กแท็กนี่
นะครับ
เฮ้ย
โอ้โห
ช่อง
ทำเสียงเอาวันเนี้ยพี่
เล็ก
ใหญ่ว่าไม่ได้
อ่ะเขาได้ป่ะเขาได้ป่ะด้วยมา โอ
ดูพี่ดูดูวันนี้
้ โอ้ได้เลยไปครับทุกคนเจอกันครับ see you again บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ
ไป เมื่อยนะเฮียไม่ใช่เฮียหรอก